เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Ghost of War Chains of Olympus นะผมในแอป PSP นะผม โอเคนี่ก็จะเป็นแบบ ending นะผมเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการปราบบอสแบบง่ายๆเลยนะผม โอเคครับผม ผมจะขอ speed ไปเลยเนาะ โอเค นี่ครับผม เดี๋ยวผมขอแนะนำนะผมใช้ถุงมือ Gauntlet of Zeus นะผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าใคร นี่นะผมเอาก็กดอันนี้แล้วก็นี่ครับผมเห็นไหมครับผม กดค้างไปเลยก็ได้ครับผมเอาเดี๋ยวเพราะว่าถ้าเกิดว่ากดค้างเนี่ยถ้ากดค้างนี่มันน่าจะแรงกว่านะ เดี๋ยวผมขอแนะนำนะผมหรือว่าจะใช้ท่าดูดวิญญาณก็ได้นะผม เพราะว่าดูทั้งดูดเลือดแล้วก็ดูเกรดเวทนะ โอเคแต่ว่าผมขอแนะนำนะผมใช้ท่านี้เนี่ยน่าจะง่ายกว่านะ โอเค เห็นไหมครับผม โอ้ย แต่ว่าผมคิดว่า Gauntlet of Zeus เนี่ยมันน่าจะแรงกว่านะ โอเค อ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อ โอเคแล้วก็ทีนี้ผมก็จะให้เรากด LR นะผม โอเคบอไป <coughs> แล้วก็ทีนี้ผมนี่ผมมีวิธีนะผมนี่เมื่อกี้กด O นี่ก็กด search หรือว่าตรงนี้ไปก็ได้ครับผม โอเคสามเหลี่ยม นี่เป็นวิธีง่ายๆเลยครับผม โอเค ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนแบบมือช้าอย่างผมนะ อุ้ยอุ้ย เห็นไหมโห ช้ามากครับผม โอเค มา X X X โอเคเมื่อกี้กดไม่ติดนะ โอเค O X สามเหลี่ยมโอเค ปล่อยโซ่นะ ก็ทีนี้ครับผม เป็นซีโฟนนะผมเขาก็จะยิงลูกบอลนี้นะผมกดตัว L นะผมขอแนะนำผมอยู่ไกลๆก็กดตัว L ในการสะท้อนพลังนะ โอเคครั้งเดียวนะผมช่วงแรกจะเป็นครั้งเดียวก่อนนะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะผม โอเคเดี๋ยวนะผมขอนี้ดีกว่านะ โอเคเราก็ทำตรงนี้ไปก่อนนะผม โอเค แล้วก็ทีนี้ผมโพซิโฟนครับผมก็จะไปตรงนี้นะอันนี้เป็นการสะท้อน2ครั้งนะผม โอ้ย โอเคแต่ว่าอันนี้ เสาเลขนะผมเสาหรือว่าเสาไกลนั่นแหละเพอร์ซิโฟนจะมีความสามารถในการปล่อยเลเซอร์ออกจากมือได้นะส่วนนี้ก็จะเป็นการยิงเลเสาที่เสาด้านซ้ายนะ ก็เป็นการยิงเลเซอร์ จากพื้นนะ โอเค ขอยิงไปเลยนะ โอเค แต่ว่าการสะท้อน เสาด้านขวานะผมจะเป็นทั้งหมด4ครั้งนะผมด้านกลางก็จะเป็นทั้งหมด3ครั้งนะ โอเคครับผม โอเคครับผมมาตรงนี้นะผมแล้วก็กดตัว O ค้างไว้ครับผม เดี๋ยว โอเคสามเหลี่ยมนะ X X X โอเค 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 โอเคพอซีโฟนก็จะระเบิดนะ โอ้นี่ไงตอนนี้ผมรู้แล้วตอนแรกที่ผมยังไม่รู้นะผม ตอนแรกผมก็คิดว่า แอตลาสมันทำไมถึงต้องแบกลูกนะสรุปคือเคโทสเป็นคนทำนี่เองนะ มังกรสปีดนะ โอเคก็งั้นนะไม่ว่าผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับผมและส่วนใครที่ชอบก็อย่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ